อ้าวเจริญพรเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่ ค่ะ
ยังสิมา
ครับ
ตาเหล็กบ่
ครับ
ตาเบอร์บ่
ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมารับชมตรงหวดปู ครับ ชุดล็อกบนล่างมาปู
มัน อ่าหลักบนล่างเที่ยว
สูตรล็อกบนล่างครับพี่น้อง
เที่ยวก่อนมันได้ตะวิ่งเด้อเที่ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเข่าตะวิ่งเนาะปูเนาะ
เที่ยวนี้งามอยู่สิเขาอยู่ดอก
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เลขมาสวย
ครับ
เที่ยวก่อนได้ตะวิ่งหนึ่งอย่างเดียว
ครับผม
ตะวิ่งหนึ่งได้สิบสี่อยู่
ครับปู
วิ่งลูด
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้เอานี่ไปก่อนซุ่มโพงซุ่มยังบ่ทันเฮ็ดมันบ่มีท่านมีเวลา
ครับ
มันมีแต่
รับเมืองนอกข้างในมาบ่ปู
ย่างย่าง
รับเมืองนอกสามเก้าเก้าสามครับพี่น้องงวดที่แล้ว
ย่างย่างย่าง
เอาครับ
ยังเงียบเงียบอยู่
สูตรล็อก
มันโทษขันเขาบ่โทรมากกับบ่ได้เพราะว่ามันโทรไปหาเขาบ่ไหว
อ่าครับเนาะปู
เขาต้องโทรมา
ค่ะปู่
เอา
เอง
ถ้าข้าเจ้าถาเพิ่นให้มาจังมา เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะปู
จังมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อ
ครับปู
ค่ะ
เอาสูตรเก่าสูตรโบราณของปู่นี่ล่ะไป
ครับ
เอา เอาเงินล้านนี่ล่ะ
สูตร
สูตรเงินล้านนี่ล่ะ
สูตรล็อกเนาะปูเนาะ
สูตรล็อกนี่
ครับ
มันก็บ่แต่มันก็เข้าวิ่งอยู่เที่ยวก่อนมันก็ยังเข้าศูนย์แปดอืมแต่นี่มันว่าเข้า
แมนครับผม
เที่ยวเบิ่งหนึ่งหันมันเข้าตาเข้าตาหนึ่ง
ครับ งวดศูนย์แปดนี่กับเขาเนาะปูเนาะ
งวดนี้งาม อืมเข้าศูนย์แปดเข้าล่าง
ครับเขาศูนย์แปด
เข้าล่างตรงๆเลยงวดศูนย์แปด
ครับ งวดเมื่อกี้นี่เขาตะวิ่งเนาะปู
เขาตะวิ่ง
ครับงวดที่ผ่านมานี่เขาศูนย์แปดตรงๆครับงวดศูนย์แปดพี่น้อง นี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ ครับ สูตรล็อก เป็นล็อก
ไปเมื่อเช้าก็ เด็กน้อยไอ้หนึ่งมันก็อยู่วัดบ้านผลมัน
ครับ
มันก็แม่นอยู่เด้มันก็บอก
ครับ
อยู่ในนี้ละเดี๋ยวสิบอกว่ามันบอกตัวใดมัน
ค่ะ
เด็กน้อยบอกปอปู
บอก เด็กน้อยมันมันก็สิมานอนอยู่วัดประจำนอนอยู่นำหลวงพี่มันบอก
ครับผม
ค่ะ
สามงวดแล้วเด้ของมัน
อืม
ค่ะ
นี่งวดสี่มันจะเป็นแต่ว่ามันบอกอยู่ในนี้ละอยู่ในเลขสูตรปูนี่ละมันเอามันตรงกันกับเลขปูอยู่ตัวนี่สนุก
ครับ ครับปู
ค่ะ จักปีคะปู่ เด็กน้อยจักปี
ซ้ำซุ่มเล่นนี่ประมาณปหนึ่งปสองนี่แหละแต่ว่ามันเส้น
อืม
ครับ
มันดีบางนี่
อืม
มัน ซ้ำอนุบาลนี่แหละ
ค่ะ
หลวงพี่ว่ามันบอกถึงสามตัวคนเด้สองเที่ยวแล้วเอาหกหาไว้นี่แหละมันเต็ม
ค่ะ
ครับ
ผู้อยู่กับมันพระผู้อยู่น้ำมันว่า มันบอกสามงวดแล้วเด้ปูว่าสันถือ
ค่ะ
ครับเด็กน้อยบอกถึงสามงวดแล้วที่ปู
เออ
โอ้ครับ
มันมาบอกตรงกัน กับของปูพอดี
ครับปู
อืม
มันบอกมาตรงกัน
ครับ
อันนี้ของบนด้านนี้เด้อ
ค่ะปู่
บนอ่า
บน แปด
ครับ
สอง
แปดสองครับ
เจ็ด หนึ่ง
ครับปู แปดสอง
ศูนย์
เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์เนาะครับปู
ห้าเก้า สูตรล็อกนี่มีแต่เลขดังทั้งนั้นเด้อนี่เด้อเห็นออกดังๆกันทั้งนั้นเด้อนี่มาเขาล็อกพอดี
ครับ ห้าเก้า
สี่แปด
สี่แปด
สามเจ็ด
สามเจ็ด ครับ
สอง
สองหก
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า ศูนย์
ศูนย์สี่
สี่นี่ตัวปูเดียวผู้อยากเห็นนี่
ครับชุดบนเนาะปูเนาะ
ค่ะ
อันนี้เอาไว้แล้วน่ะ
นี่บ่ครับเนี่ย
อยู่ใต้เอาไว้แล้ว
อืมตัวเดียวตัวเด็ด
ตัวใต้นี่บ่ครับศูนย์สี่เนี่ยบ่
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ได้แล้วอันนั้น
ครับผม โอ
ค่ะ
ก็ได้แล้ว
้
ตัวเด็ดตัวเดียวหาเลย
ครับ
มือมือว่านเนี่ยผู้ที่ถือเลขไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
นี่
โอ้ปูเน้นเลยครับตัวเน้นบน
ผมไปเลยนี่
ครับศูนย์สี่
ตัวนี้ล่อง
เคยออกได้ปีใหม่ศูนย์สี่
ครับผม
ค่ะ
มักเลยบ่แม่ศูนย์สี่
ซื้อรถเด้มันหมัก
ครับผม
ไอ้
อืม
ไอ้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าว่าคนที่ถือหลายงวดนะเขาเจ้าว่าเลขศูนย์มากห้องนั้นหาหาใส่เอง
ครับ ศูนย์มากสิครับ
จ้ะ
ค่ะอื้
โอ
ม
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เล็กหน่อยหมูเจ้านี่เว้าตัวนี้ละมาตรงกันพอดีกับของปูปูกับกลมใบพอดี
เอา ครับ ครับ
นี่ของเด็กหน่อยได้อนี่
ค่ะ
อืม
ก็มันของปูนะมัน
ค่ะ
มันไปบ้านเขาเขาเว้าตัวนี้เด็กหน่อยๆมันสามงวดแล้วเขาถือมา
ครับ อืม เด็กน้อยบอกนี่คือหกศูนย์นี่เลยบอกปู
อืม
มันบอกหกศูนย์แต่ว่าปูมันเฮ็ดไว้ตะกอนของเขาแล้วมาตรงกัน
ครับผม
เด็กเด็กหน่อยเขา
ค่ะ
ครับ
มันมี
นี่ครับ
มันมันมีเส้นมานี่สื่อประโยชน์
ล็อกล็อกบนล็อกบนปูมีแปดสองเจ็ดหนึ่ง
อืม
เออ
หกศูนย์หาเก้าสี่แปด
เออ
สามเจ็ดสองหกหนึ่งหาศูนย์สี่
เออ
เก้าคู่นะปูเนาะ
เข้าโคบนล่าง
ตรงตรงครับท่านผู้ชม
มันมีแต่มีแต่เหล็กดังทั้งนั้นนี่เหล็กล็อกมันเหล็กล็อกนี่
นี่ครับ อ่า เน้นหกศูนย์กับศูนย์สี่เนาะปูเนาะ
วิ่ง อ่า ไอแมน
ครับ
วิ่งให้ตัวเดียว งวดนี้นะแตกว่าเท่าเหล็กล็อกเงินล้านนี่วิ่งให้ตัวเดียวเลยเด้อวิ่งบนนี่
ครับ
ให้ศูนย์ตัวเดียว
ละปูละแม่เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่ครับผมที่เพิ่นถูกมาหลายงวดเข้าเจ้าให้เด่นศูนย์มา
อืมค่ะ ค่ะเพิ่นว่าให้หาใส่เอาไผมีตัวเด็ดค่ะ
ครับผม หาใส่เอาแต่ว่าก็ตรงกับปูเลยครับศูนย์สี่
เขาหาเอาหมดเลยที่ศูนย์สี่ลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้วเด้อ
อ่า ศูนย์หกก็ตรงกับเด็กน้อยบอกปู
ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์สี่ลักศูนย์เขาเอากันหมดละแม่น
บอกถึงมาสามงวดแล้วที่ปู ครับปู
แม่น้อยก็บอกมาสามงวด
เอา ชุดล่าง
ค่ะ
มันสินอนอยู่วัดประจำมันบอกหลวงพี่มันติดมันมาติดหลวงพี่อยู่วัด
ปู ครับ
อ
อีกืบ้านหนึ่งมาได้บ้านนี้ละอีกบ้านข้างๆบ้านนี้ก็
ม ค่ะ แต่บ่
เลขบนเลขล่างเลขล่างบ้านกลุ่มล่างมัน
ครับ วิ่งศูนย์บนเนาะปูเนาะ
วิ่งศูนย์บน
ครับ
ล่าง ปูก็มักศูนย์คือกันปูฟันศูนย์ได้ตัวเดียวเดี๋ยวนี้ธรรมดา ว่าแม่นตักข้าเจ้าฟันมาได้ปูกับฟันคือกันศูนย์
ครับ
เลขมันเข้าหมวกกับศูนย์หมดศูนย์สาม
ล่างศูนย์สาม
เก้าสอง
เก้าสอง
อันสูตรคัดสูตรนั้นมันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดจังมามันบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
ครับปู
มันเอาสูตรในไปก่อน แปดหนึ่ง แจกบนแจกล่างผมจะกับบัจักดอก
ครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หกเก้า
ครับ
ห้าแปด ห้าแปด
นี่แตะเลขงามๆเนาะปูเนาะชุดบนชุดล่าง
แม่น ชุดบนชุดล่างงามหมดเดียวนะ
ครับ
สี่เจ็ด สามหก
นะครับเนาะศูนย์สามเก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเก้าห้าแปดสี่เจ็ดสามหกสองห้า ครับ
วิ่ง วิ่งสิมีสองตัวเด้อล่าง
ครับปู
เพราะมีตัวเดียวเพราะว่าตัวหนึ่งมันแซงมาอยู่ขันล่างมันสิแซงมาตัวเดียว ขันบนมันอยู่ตัวเดียวขันล่างมันมีตัวแซงอยู่
ครับ ครับปู
ล่างมันสิมีเก่าเก่ากับศูนย์แซงกันอยู่
ครับ
ระหว่างคูนี่ ที่แรกว่ามัน สิเป็นหนึ่งมาแมนมันจะเป็นเก้า
ครับ
มันจะเป็นหนึ่งกับศูนย์
วิ่งเก้ากับศูนย์ล่าง
ล่าง เอารถ
สูตรล็อกปูนี่ตรงๆเนาะปูเนาะบนล่าง
แมน
ครับ งวดศูนย์แปดกะล่างตรงๆด้วยครับพี่น้อง
ล่างตรงตรงศูนย์แปด
แต่งวดที่ผ่านมามาตรา
มาแต่วิ่งไหม
มาตราวิ่งนะครับผมมาตราตัววิ่ง
วิ่งเขาล่างหนึ่งอย่างเดียว
ครับ
มันก็เป็นสิบสี่เนาะ
ครับปู
นี่นี่ก็สีมันสีมา สองตัวดิตัวนี้คู่หนึ่งนี่
ครับ
ล่างตัวนี้ตัวหนึ่งนี่เก่ง
ครับ
ขันมามาล่าง
ครับปู
ศูนย์นี่คิดว่าสีมาบน
อ่า
แต่ว่ามันก็มาติดอยู่ล่างน้ำมันหน้า
ครับ
ก็เลย มันเป็นตัวร่องซะ
ล่างนี่ปูวงให้ศูนย์สามกับเก้าสองครับพี่น้องตัววิ่งเลยครับตัวเด่น
แมน นี่ตานี่ละ ตัววิ่งตัวนี้ตัวนี้
แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเก้านี่เด่นร่องครับ
เออ
กันจะมีหาแปดสี่เจ็ดสามหกสองหาครับผม นี่ครับ ชุดล็อกนะครับพี่น้องครับนี่เป็นสูตรล็อก
บอกเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเอ้ามาบอกอีหยังมันเต็มเลยแม่ปูเต็มก็หาให้มันได้ซั่น
อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
หาซื้อบ่ได้แล้วเด้อ
แคปหน้าจอนะครับเนาะสูตรล็อกครับพี่น้อง
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะคะสูตรล็อกเงินล้านของปู่ขุนเนาะค่ะงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ บนเนาะค่ะ วิ่งวิ่งศูนย์เนาะค่ะ ปูจับคู่ให้เก้าคู่เนาะค่ะ แปดสองเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ห้าเก้าสี่แปดสามเจ็ดสองหกหนึ่งห้าศูนย์สี่ปูเน้นที่หกศูนย์กับศูนย์สี่เนาะค่ะเจ็ดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเป็นตัวรองเนาะค่ะค่ะสำหรับแนวทางเลขกลางเนาะค่ะ ศูนย์สาม เก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเก้าห้าแปดสี่เจ็ดสามหกสองห้าเนาะค่ะ เน้นที่ศูนย์สามกับเก้าสองเนาะค่ะ แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์หกเก้าเป็นตัวรองเนาะค่ะ วิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์เนาะค่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ